จังหวัดบุรีรัมย์แม่น้องฟิล์มยันไม่ติดใจหลังลูกสาววิ่งหนีครูปกครองเสียชีวิตในป่า หลังโรงเรียนชี้ลูกไม่ได้โดดกิจกรรม แม่น้องฟิล์มนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ยันไม่ติดใจหลังลูกสาววิ่งหนีครูฝ่ายปกครองจนหัวใจล้มเหลวเสียชีวิตในป่าหลังโรงเรียนอยากให้น้องไปสบายไม่ต้องการสืบสาวอะไรต่อไปเชื่อเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะลูกมีอาการเหนื่อยหอบช่วงงานกีฬาสีพักผ่อนน้อยพร้อมแจงลูกไม่ได้โดดกิจกรรมสวดมนต์แต่มานั่งพักเพราะไม่สบายเข้าร่วมทำกิจกรรมไม่ไหวเตรียมฌาปนกิจในวันอังคารนี้ จากกรณีที่ได้เกิดเหตุสลดนางสาวนิชาดาหรือฟิล์มอายุ 17 ปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เสียชีวิตในป่าหลังโรงเรียนอย่างเป็นปริศนาเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากนางสาวนิชาดาหรือน้องฟิล์มและเพื่อนนักเรียนหญิงรวม3คนไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ของทางโรงเรียนแต่พากันไปนั่งเล่นและซื้ออาหารไปนั่งกินกันใต้อาคารเรียนพอครูปกครองทราบข่าวก็ได้มาไล่ให้เข้าไปอบรมเพื่อให้เด็กไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์แต่ด้วยความตกใจที่ถูกครูมาไล่เด็กนักเรียนทั้ง3คนจึงพากันวิ่งหนีเข้าป่าหลังโรงเรียนโดยที่ไม่รู้ว่าใครวิ่งไปในทิศทางไหนบ้าง กระทั่งช่วงเย็นครูไปพบนางสาวนิชาดานอนแน่นิ่งในป่าหลังโรงเรียนแล้ว จึงได้รีบพาส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่พบว่านางสาวนิชาดาได้เสียชีวิตแล้วล่าสุดบรรยากาศงานศพของน้องก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจยังคงมีคณะครูเพื่อนนักเรียนและชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างทยอยมาไหว้ศพและแสดงความอาลัยกับการจากไปของน้องพร้อมทั้งให้กำลังใจพ่อแม่และครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไปแบบกระทันหันอย่างต่อเนื่อง โดยทางครอบครัวมีกำหนดจะประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันอังคารที่จะถึงนี้ด้านนางนุชจิราสาลางงามอายุ 38 ปีแม่น้องฟิล์มได้บอกว่าตอนนี้ครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแล้วและไม่อยากสืบสาวหาต้นสายปลายเหตุอะไรอีกต่อไปขอให้จบเพียงแค่นี้อยากให้น้องไปสบายเพราะเชื่อว่าการจากไปของลูกสาวเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ใช่ความผิดของใครเนื่องจากวันเกิดเหตุน้องมีภาวะเหนื่อยหอบพอจังหวะที่ครูมาไล่ให้ไปร่วมกิจกรรมสวดมนต์น้องอาจจะตกใจวิ่งเข้าไปในป่าจนทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวถึงแม้ว่าผ่านมาน้องจะไม่ได้มีโรคประจำตัวแต่วันนั้นน้องบอกกับเพื่อนว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายเหนื่อยก็อาจจะเกิดหัวใจล้มเหลวขึ้นได้จึงไม่อยากจะโทษใคร ส่วนครูและทางโรงเรียนอยากจะแสดงความรับผิดชอบกับการจากไปของน้อง ก็แล้วแต่ทางโรงเรียนครอบครัวก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูเพื่อนนักเรียนก็มาร่วมงานสวดอภิธรรมศพน้อง ได้ยอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้ที่สูญเสียน้องไป แต่สิ่งที่แม่อยากจะชี้แจงนั่นก็คือลูกสาวไม่ได้โดดเรียนหรือโดดกิจกรรมสวดมนต์ตามที่เป็นข่าว แต่เนื่องจากวันนั้นน้องไม่สบายเหนื่อยหอบ เพราะช่วงกีฬาสีของโรงเรียนซึ่งน้องพักผ่อนน้อย จึงขอนั่งพักใต้อาคาร ซึ่งก็ใกล้กันกับจุดที่เขาทำกิจกรรมสวดมนต์ก่อนจะเลิกเรียน แต่น้องไม่สบายจึงไม่อยากไปนั่งทำกิจกรรมนานๆ จึงได้นั่งพักผ่อนอยู่ใต้อาคาร ไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดเรียนตามที่เป็นข่าว เพราะที่ผ่านมาน้องได้เข้าร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียนมาโดยตลอด News24 สุรชัยพิรักษาภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน